จากเหตุเพลิงไหม้โรงไม้ย่านบางซื่อนะครับส่งผลให้มีคนงานได้รับผลกระทบไป 9 คน ล่าสุดทางสำนักงานเขตบางซื่อก็มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับคนงานนะครับอยู่ที่บริเวณวัดอนัมนิกายารามหรือว่าวัดยวนบางโพครับ หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงไม้ครับภายในซอยประชาราษฎร์สาย 1 แยก 23 แขวงและเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยเป็นคนงาน 9 คนไม่มีที่พักอาศัยครับ
ฉีดทันทีแล้วก็ช่วยโรงงานสุดท้ายไว้ได้นั่นที่เลี้ยงโรงงานอัน5ที่อยู่ทางซ้ายคนบาดเจ็บมีอยู่2คนมั้งแต่ว่าไม่หนักอะไรเป็นเหลืองก็น่าจะปล่อยแล้วมีคนที่ได้รับความผลกระทบมา 8-9 ท่านก็คือว่าบ้านเช่าเสียหาย
ด้านคนงานที่ประสบเหตุก็เล่านะครับว่าเหตุเกิดขณะกำลังทำงานอยู่ในโรงไม้ก็เห็นควันไฟนั้นพวยพุ่งออกมาจากโรงไม้ที่อยู่ใกล้เคียงจึงรีบไปตามตัวลูกสาวที่นอนอยู่ในบ้านพักพากันวิ่งหนีออกมาโชคดีที่ไฟไหม้ลุกลามไปถึงบ้านพักในโรงงานจึงกลับไปเก็บเสื้อผ้านะครับของใช้จำเป็นออกไปพักอาศัยข้างนอกแทนครับทางนี้ทางสำนักงานเขตบางซื่อก็ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับคนงานที่ได้รับความเดือดร้อนไปพักอาศัยที่บริเวณวัดอนัมนิกายารามหรือว่าวัดยวนบางโพพร้อมกับจัดหาน้ำดื่มอาหารและที่พักก่อนหาทางช่วยเหลือเยียวยาในด้านอื่นๆส่วนทางคดีพันตำรวจเอกอภิชัยหวนจิตผู้กำกับการสน.บางโพเปิดเผยครับว่าได้สอบปากคำเจ้าของโกดังไม้แล้วรวมไปถึงคนงานด้วยนะครับและนัดเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมวันที่ 21 มกราคมนี้อีกครั้งด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเนื่องจากยังมีไอร้อนระอุอยู่ครับจึงเตรียมเข้าเก็บหลักฐานอีกครั้งในวันที่ 21 มกราคมนี้เช่นเดียวกันครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ